สุขสำบายดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คน กว้างอีหลีพาพี่พน้อง มาเบิงการตัดใบข้าว ในรอบที่สองครับ การตัดใบข้าวในรอบที่สองหรือว่ารอบที่สาม มีความจำเป็นต้องตัดบ่ ถ้าแม่นตัด เพราะเหตุใดจะต้องไปตัด ตามไปเบิง รายละเอียดกับกว้างอีหลีครับ หน้าแปลงนี้พิกัดอยู่ดอนขะย่อมบ้านค่อนกามตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นการตัดใบข้าว รอบที่สอง เมื่อที่เพิ่นตัดก็คือวันที่17เดือนสิงหาคม 2567 ครับ กว้างอีหลีอยากให้พี่น้อง ย้อนกลับไปเบิ่งตั้งแต่มือเพิ่นหว่านครับ หน้าแปลงนี้หว่านวันที่16เดือนพฤษภาคม 2567 พออายุเข้าครบ60มื้อ พฤษภามิถุนา วันที่16เดือนกรกฎาคม 2567 ตัดใบข้าวรอบแรกครับตัดใบข้าวรอบที่1เมื่ออายุต้นข้าวครบ60วัน นับจากมือตัดมือแรกเทื่อแรก ห่างกันอยู่30มื้อครับ ตั้งแต่วันที่ หว่านข้าวถึงปัจจุบัน90มื้อครับ การตัดใบข้าวรอบนี้เป็นการตัดเทื่อที่2ครับ เป็นการตัดใบข้าวครั้งที่2ในรอบปี สาเหตุที่ต้องตัดในครั้งที่สอง เนื่องจากว่า ข้าวในหน้าแปลงนี้ ใบหนาต้นข้าวสูง หลังจากที่ตัดรอบแรกไปแล้วผ่านไป30วัน ต้นข้าวขึ้นสูง เหมือนกับต้นข้าวที่ยังไม่ได้ตัดในครั้งแรก นั่นหมายความว่า ข้าวแปลงนี้งาม ใบหนาสูงคือเก่าครับ จำเป็นต้องตัดใบออก ตัดครั้งที่สองไม่ได้ตัดต้นไม่ได้ตัดยอดแต่ตัดใบ เหตุผลที่เฮาบ่ตัดต้นที่เฮาบ่ตัดยอดเนื่องจากว่า ในช่วงระยะเวลานี้ ไปฮอด ระยะเวลาที่เขาจะต้องตั้งท้องเหลือเวลาอีกประมาณ30มื้อครับ ข้าวไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตและตั้งตัวได้ทัน ฉะนั้นเฮาจึงบ่สามารถจะตัดยอดหรือว่าตัดต้นได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮาจึง จำเป็นตัดเฉพาะใบข้าว ที่สูงและก็ยาวออกครับ ตัดใบข้าวออกอย่างเดียว ต้นยังคือเก่าครับ ต้นข้าวยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม ต้นใหญ่ต้นหนา ต้นแข็งแรงคือเก่าครับ ฉะนั้นการตัดรอบนี้ จึงไม่มีผลกระทบต่อ การเจริญเติบโตของต้นข้าว การตัดใบข้าวรอบนี้ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆ เราจะตัด เหนือยอดขึ้นมาประมาณ1คืบ ตัดใบข้าวให้อยู่เหนือยอดขึ้นมาประมาณ1คืบ ฉะนั้นความเสียหาย ที่เกิดขึ้นในระยะนี้ก็คือแค่การตัดใบ เวลาเราตัดใบออก จะเฮ็ดให้ต้นข้าว แข็งแรงและสมบูรณ์ขึ้นหลายกว่าเก่าครับ เนื่องจากว่า ปุ๋ยหรือว่าแร่ธาตุที่อยู่ในดิน เมื่อต้นข้าว เอามาเป็นอาหารก็จะไปเลี้ยงเฉพาะ ลำต้น บ่ได้เอาไปเลี้ยงใบเนื่องจากว่าเราตัดใบทิ้งไปแล้ว ฉะนั้นลำต้นก็จะ เจริญเติบโตแข็งแรงขึ้น และก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ สำหรับต้นข้าวในหน้าแปลงนี้สูงประมาณ150เซนติเมตร หลังจากที่เราตัดไปแล้วต้นข้าวจะเหลืออยู่ประมาณ100เซนติเมตรหรือว่าเหลืออยู่ประมาณ1เมตรครับ ถือว่าสูงที่สุด ถ้าพี่น้องสังเกตคนตัดใบข้าวณเวลานี้คนตัดสูง175เซนติเมตร ต้นข้าวสูงระดับหน้าอกครับ หลังจากที่ตัดไปแล้วต้นข้าวจะเหลือระดับเอว นี่คือ สิ่งที่อยากให้พี่น้องได้สังเกตเบิ่งข้อเท็จจริง หากเฮาบ่ตัดใบข้าวออก เวลาข้าวตั้งท้องออกรวง โอกาสที่จะเฮ็ดให้ต้นข้าวล้มเป็นไปได้สูงครับ ฉะนั้นการป้องกันบ่ให้ต้นข้าวล้มมีวิธีการเดียวเท่านั้นครับคือตัดใบข้าวเพื่อให้ใบข้าว น้อยลง และก็เฮ็ดให้ต้นข้าวแข็งแรงขึ้น เวลาข้าวตั้งท้องออกรวง ใบข้าวจะบ่หนาใบข้าวจะบ่หลายก็จะเหลือเฉพาะต้นข้าวและใบข้าวเล็กน้อยและรวงข้าวจะเฮ็ดให้ต้นข้าวแข็งแรงขึ้นครับ เวลาถือหัวลมมา หรือว่ามีฝนตกลงมาในช่วงที่ ข้าวตั้งท้องออกรวง ก็จะเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮา บ่ล้มครับโอกาสที่จะไม่ล้มสูงมาก นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆของการตัดใบข้าว ว่าทำไมเราถึงตัดใบข้าวในรอบที่2 สำหรับในนาแปลงอื่นสามารถตัดข้าวในรอบที่2หรือรอบที่3ได้บ่ ขึ้นอยู่กับเหตุผลและความจำเป็น ว่าจำเป็นต้องตัดใบข้าวหรือบ่ หากว่านาของเฮามีวัชพืชขึ้นหลาย วัชพืชขึ้นสูง กว่าต้นข้าว โดยที่ต้นข้าวของเฮาบ่ได้สูงเหมือนกับนาแปลงนี้ ถามว่าจำเป็นต้องตัดใบข้าวหรือบ่ ก็สามารถตัดใบข้าวในรอบที่2ได้ เพราะว่าถ้าเราตัดใบข้าวในรอบที่2ก็จะทำให้วัชพืชเจริญเติบโตช้าลง และก็เฮ็ดให้ต้นข้าวของเฮาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเร็วขึ้น มีพี่น้องหลายคนสงสัยว่าหลังจากที่เฮาตัดเทื่อที่2แล้ว สามารถตัดซ้ำเป็นเทื่อที่3ได้อีกบ่ สามารถตัดครั้งที่3ได้ แต่ตัดได้เฉพาะใบข้าว ห้ามตัดต้นข้าวหรือว่ายอดข้าวเด็ดขาดครับ เหตุผลหลักๆที่บ่ให้ตัดยอดข้าวหรือว่าต้นข้าว ก็คือในช่วงระยะเวลาที่เหลือ การเจริญเติบโตของต้นข้าว จะบ่ทัน ในการตั้งโต จะบ่ทันสำหรับการ ตั้งท้องออกรวงของต้นข้าวอาจจะเฮ็ดให้ต้นข้าว ให้ผลผลิตน้อยลง เนื่องจากว่า ต้นข้าวไม่สามารถที่จะโตได้เต็มที่ แต่เขาถึงระยะเวลาที่ตั้งท้องออกรวงณเวลานั้น ก็จะทำให้ ข้าวตั้งท้องคือมีขนาดน้อยลง ฮวงน้อยลง เฮ็ดให้ผลผลิตต่ำครับ ฉะนั้นถ้าเฮาตัดใบข้าว ต้นข้าวยังเหมือนเดิม การตั้งท้องก็บ่ได้แตกต่างจากการ ที่ปล่อยให้ข้าวเจริญเติบโตตามธรรมชาติ ไม่มีผลเสียหายอันใด ฉะนั้นการตัดใบข้าวมีเหตุผลอยู่2ประการ 1ก็คือต้นข้าวงามต้นข้าวสูงเกินไปจำเป็นต้องตัดใบในเทื่อที่2หรือเทื่อที่3 2วัชพืชขึ้นหลาย พวกหญ้า ต่างๆที่ขึ้นมาในนาข้าวหลายจำเป็นต้องตัดเทื่อที่2หรือเทื่อที่3เพื่อให้วัชพืช หยุดการเจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตช้าลง ให้ต้นข้าว เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น กว่าวัชพืช หลังจากตัดใบข้าวแล้ว จำเป็นต้อง หว่านปุ๋ยทันทีหรือบ่ สำหรับในช่วงนี้ ต้นข้าวของเฮาเจริญเติบโตเต็มที่ นั่นหมายความว่า เป็นต้นที่โตเต็มวัยแล้ว บ่สามารถจะแตกกอได้อีกแล้ว Kwang E-Lee แนะนำให้ หว่านปุ๋ยได้ทันทีครับ และปุ๋ยที่แนะนำให้หว่านควรเป็นปุ๋ยสูตร ที่มีธาตุอาหารหลักครบทั้ง3ตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เพราะว่าในช่วงนี้ต้นข้าวของเฮาต้องการธาตุอาหารหลักครบทั้ง3ตัว เพื่อไปบำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงดอก และ บำรุงเมล็ด เพราะว่านับจากมื้อนี้บ่เกิน30มื้อ ข้าวก็จะตั้งท้อง และออกรวงในลำดับถัดไป ถ้าธาตุอาหารของเฮาบ่ครบสมบูรณ์ ทั้ง3ตัว ก็อาจจะเฮ็ดให้การตั้งท้อง ของต้นข้าวไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ท้องอาจจะบ่ใหญ่ ฮวงข้าวอาจจะบ่หนา เมล็ดข้าวอาจจะไม่เต็ม จึงจำเป็นจะต้องให้ปุ๋ยครบทั้ง3สูตรครับ และสามารถ ให้ปุ๋ย ที่มีธาตุอาหารรองเพิ่มเติมได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่น้องบ้านเฮาว่า พื้นที่นาของเฮา ใส่ปุ๋ย สูตรใด จึงจะเหมาะสม พี่น้องบางคนอาจจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับ เช่น 15 15 15 หรือ 16 16 16 และบางคนอาจจะ ใส่ปุ๋ยสูตรท้าย ที่มีตัวเลขหลายกว่า เช่น 13 13 21 ตัวอย่างปุ๋ยที่ให้ เป็นสูตรรับรวง สำหรับพี่น้องบางคน ดินบ่ดีนาบ่งาม อาจจะใส่ปุ๋ยยูเรีย ผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอ ในอัตราส่วน 1:4 ก็ได้ครับ นั่นหมายความว่า ปุ๋ยยูเรีย1กระสอบผสมกับปุ๋ยสูตร4กระสอบครับ พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังเฮาต้องใส่ปุ๋ยยูเรียผสมกับปุ๋ยสูตรครับ ปุ๋ยยูเรีย ผสมกับปุ๋ยสูตรเพื่อให้ปุ๋ยยูเรีย ไปเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวเฮ็ดให้ต้นข้าวเขียวเร็ว พอต้นข้าวเขียวจาก ปุ๋ยยูเรีย ก็จะได้ธาตุอาหารจากปุ๋ยสูตรในลำดับถัดไป เฮ็ดให้ข้าวเขียวดนเขียวนาน เขียวทันต่อการตั้งท้องและให้ร่วงครับ ปุ๋ยยูเรียมีไว้เพื่อแต่งหน้าครับ คำว่าแต่งหน้าก็คือไปกระตุ้นให้ต้นข้าว เจริญเติบโต เร็วขึ้น ถ้านาบ่ดีดินบ่ดีต้นข้าวบ่งาม หากเฮาใส่ปุ๋ยสูตรโดยบ่ผสมกับปุ๋ยยูเรีย อาจจะเฮ็ดให้ต้นข้าวของเฮา งามช้าครับ กินอาหารได้ช้าลง โตช้า เขียวช้า บ่ทันกาลเวลาครับ สำหรับนาแปลงใดที่ดินดีข้าวงาม ถามว่าจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยยูเรียซอยในการแต่งหน้าบ่ ก็ไม่จำเป็น เพราะว่าข้าวงามอยู่แล้ว เวลาใส่ปุ๋ยสูตรลงไป เขาก็สามารถที่จะ กินธาตุอาหารจากปุ๋ยสูตรได้ทันทีต่อเนื่อง สำหรับปุ๋ยสูตรที่เฮาใส่ในนาข้าว ส่วนใหญ่มีอยู่2ประเภทครับ ประเภทที่1คือปุ๋ยปั้นเม็ด นั่นหมายความว่ามีธาตุอาหาร หลักทั้ง3ธาตุอยู่ใน เม็ดปุ๋ยเม็ดเดียว มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอยู่ในปุ๋ยเม็ดเดียวกัน เขาเอิ้นว่าปุ๋ยปั้นเม็ดครับ อีกประเภทหนึ่งคือ เอาแม่ปุ๋ย มาผสมกัน จะมีอยู่ อย่างหน่อย3สีครับ อย่างเช่น สีขาวก็คือปุ๋ยยูเรีย ไนโตรเจน สีที่2ก็อาจจะเป็นแม่ปุ๋ย โพแทสเซียม อีกสีหนึ่งก็อาจจะเป็นแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส นั่นหมายความว่าในกระสอบหนึ่ง มีเม็ดปุ๋ยอยู่3สีครับ3สีอยู่ในกระสอบเดียวกัน ฉะนั้นเวลาหว่านต้องคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อให้ ธาตุอาหารที่อยู่ในเม็ดปุ๋ยแต่ละเม็ด อยู่ในอัตราส่วนเท่าๆกันครับ สำหรับราคาปุ๋ย แต่ละสูตรแต่ละยี่ห้อ ก็จะมีราคาแตกต่างกัน ฉะนั้นพี่น้องที่ เฮ็ดนาต้องพิจารณาว่า พื้นที่นาของเฮาเหมาะสมกับปุ๋ยสูตรใด ยี่ห้อใด สำหรับ จำนวนปริมาณการหว่านปุ๋ยในนาข้าว เฮาจะหว่านหน่อยหว่านหลาย ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินในนาเฮา ขึ้นอยู่กับความถี่ห่างของต้นข้าวที่อยู่ในแปลงนา ถ้านาเฮาดินบ่ดี จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีจำนวนหลายขึ้นครับ ถ้าแม่นต้นข้าวในนาของเฮาหนา ก็จำเป็นจะต้องใส่ ปริมาณปุ๋ยในการหว่าน หลายขึ้นเช่นเดียวกันครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ จะเฮ็ดให้พี่น้อง หว่านปุ๋ยน้อยหรือหว่านปุ๋ยหลาย นั่นคือปริมาณน้ำที่อยู่ในนาข้าวครับ ถ้าน้ำเฮาบ่หลาย ก็บ่จำเป็น ต้องใส่ปุ๋ยหลายครับ แต่ถ้าปริมาณน้ำอยู่ในแปลงนาข้าวเฮาหลาย คำว่าหลายหมายความว่าระดับน้ำสูง ก็จำเป็นต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยขึ้น เนื่องจากว่าเวลาเฮาหว่านปุ๋ยไป ปุ๋ยก็จะไปละลายน้ำครับ ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในพื้นดิน ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ใน น้ำที่อยู่ในนาข้าว ฉะนั้น ปัจจัยองค์ประกอบต่างๆล้วนเป็นผลต่อการใส่ปริมาณปุ๋ยในนาข้าวครับ